หรือใครที่ชื่นชอบรถแนวคลาสสิกด้านหลังนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ
ไปลองทีนี้ เฮ้ยใจเย็นๆตัวแรงๆโอ้โห
ซีซีเราก็มีหลากหลายรุ่นให้กับคุณลูกค้า
ใครก็ได้ครับดูถูกเลยครับผมไปครับผมนี่รับนะ
และรุ่นพิเศษสุดเลยนะคะที่บอกได้เลยว่าเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของ Gpx ของเราค่ะ
อันนี้ให้เราลองก่อนไม่เสียตังค์ ให้ลองไปไหนเนี่ย
นั่นก็คือรุ่นโดรนนะคะสามคันเท่ๆคันนี้นะคะ
เอาป่ะ เอารอบนึงรอบนึงหกสิบอ่ะ เอาแบบร้อยห้าสิบบาท ใจเย็น
เป็นรถนะคะที่มียอดขายสูงสุดเลยนะคะจาก Gpx ของเรา
ดอกละตัว พี่เลือกไปได้ดูพี่เลือกไป
ซึ่งตอนนี้ค่ะเขาได้นะคะ
เดี๋ยวเราเลือก เอาติดเอาติดมาก็ได้
พี่มหาสมปองของเรานะคะเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะคะคันนี้มียอดขายดีที่สุด
ดอกละยี่สิบบาทสามดอกห้าสิบมาดิ
สามารถขับเคลื่อนได้นะคะใช้งานในครอบครัวได้โอ้โหนะคะทำไมในส่วนของรถ
ดอกละตัวพี่ดูเนี่ยพี่ดูใกล้ๆได้ เอาตูดป้าย เฮ้ยในปากตัวใหญ่
Gpx นะคะราคาถูกนะราคาไม่สูงเกินไป
ใจเย็น
เนื่องจากว่า Gpx เนี่ยเป็นรถสัญชาติไทยผลิตในประเทศไทยค่ะ
ดอกจะยี่สิบบาทสามดอกห้า แต่ไม่ตัดได้เลย
เราจึงไม่มีการนำเข้าโดยการเสียภาษีทำให้นะคะรถ
แรงๆดูดิ
Gpx ของเรามีราคาไม่สูงเท่าแบรนด์อื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ วันนี้ Gpx ทุกรุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนรุ่นแนวสปอร์ตหรือจะเป็นแนวคลาสสิกนะคะวันนี้เขาจัดจำหน่ายในราคาพิเศษนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเขามีหลากหลายรุ่นให้กับคุณลูกค้าตอบโจทย์ได้ดีเลยสำหรับวัยรุ่นไทยหรือจะเป็นวัยผู้ใหญ่นะคะที่สนใจในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรยานยนต์นั่นเองนะคะเอาเป็นว่านะคะนอกเหนือจาก Gpx แล้ววันนี้ค่ะเด่นห้ามอเตอร์กรุ๊ปของเรานะคะ
ลูกกับตัวลูก เมื่อกี้เมื่อกี้ขาอะไร เมื่อกี้กี่ดอก ห้าสิบสามดอกเอาแล้วนี้เอาสี่ดอก หกสิบบาท ใจเย็นๆลองใส่ดูที่ก่อนที่ไม่ติดป้าย มาได้ครับโอ้โหยาวเลยครับ
เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนและศูนย์บริการนะคะหลังการขายครบวงจรที่เดียวในจังหวัดเชียงรายนะคะเพราะ